พบกันอีกครั้งกับรายการเกโกงเกมนะครับ อี พี ที่สอง ก็รายการเพิ่งเกิดใหม่ก็คงต้องอาศัยบารมีดาราร้องไห้ไปก่อน ก็หวังว่าดาราร้องไห้เนี่ยยอดวิวยอดติดตามจะครบเร็วๆก็จะได้หารายได้มา support รายการนี้แล้วก็รายการตัวเองด้วย วันนี้ก็จะมารีวิวเกมเดิมก็คือ Persona วันนี้จะมาคุยว่าทำไมต้องเล่นเกมนี้ทำไมจะต้องเป็นเกมนี้ ให้กันถึงสิบเหตุผลด้วยกัน ก็ อย่างที่พูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วว่า เกมนี้เป็นเกมที่แหกกฎเกมยิงซอมบี้เกมอื่นๆเลย ไม่สิแหกกฎเกมเอาตัวรอดจากซอมบี้เกมอื่นๆเลยแล้วก็แหกกฎเกมเอาตัวรอดอื่นๆด้วยเพราะว่าเกม Survivor ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นเกมหนีซอมบี้หรือเอาตัวรอดจากจากภัยพิบัติต่างๆจากอะไรต่างๆที่เห็นในมือถือเนี่ย ใช้ปืนหมดเลย ซึ่งสำหรับเกมนี้ Persona เนี่ย ก็อย่างที่บอกไว้ว่า ถ้าคุณคิดว่าปืนคือทุกอย่างคืออาวุธครอบจักรวาลเหมือนเกมอื่นๆเนี่ยคุณคิดผิดถนัด คิดผิดถนัดเลย ก็เนี่ยจะยิงจะยิงซอมบี้ให้ดูว่าถ้าเกิดคุณใช้ปืนกับซอมบี้ในเกมจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ ยิงเข้าไหมครับ เกมอื่นเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเจอปืนระดับปืน sniper Dragunov เงี้ยไม่เหลือกระจุยไปแล้วแต่เห็นไหมซอมบี้เกมนี้ไม่สะเทือนเลยเพราะว่าแนวคิดของคนทำเกมนี้คือเขามองว่า ซอมบี้น่าจะ immune ลูกปืนดิ คือเขาคิดต่างจากเกมอื่นเกมอื่นคือแบบว่า ไวรัสมันเข้าซอมบี้ใช่ไหมยิงสมอง สมองเป็นจุดควบคุมพอพอไม่มีอะไรควบคุมไวรัสควบคุมร่างไม่ได้ซอมบี้ก็ล้มก็จบ แต่บังเอิญในเกมนี้ซอมบี้เป็นซอมบี้ของจริง เป็นซอมบี้ที่เกิดจากศาสตร์มืดจริงๆเขามีความคิดตีความหมายว่าซอมบี้ที่เกิดจากศาสตร์มืดเนี่ย น่าจะใช้ปืนยิงไม่เข้าคือยิงไปมันก็ไม่รู้สึกเอางี้ดีกว่าเนี่ยเห็นไหมมันยิงเลยครับก็ไม่ไม่รู้สึกเห็นไหมครับยิงกี่ทีมันก็ไม่รู้สึก แล้วก็ นี่ยังดีเจอแค่ซอมบี้ระดับต่ำนะ ถ้าคุณเอาปืนไปยิงใส่ไอ้ปีศาจระดับสูงบางตัวเนี่ย มันปัดกลับครับ มันปัดกลับเหมือนในเรื่องขุนพันเลยอะปัดกลับมาโดนตัวเราเองเดี้ยงไงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ก็คือกฎข้อแรกที่แบบควรจะเล่นเกมนี้ เบื่ออะไรซ้ำซากจำเจเบื่อเกมยิงซอมบี้มาเกมนี้ดีกว่าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ปืนสู้กับซอมบี้ครับใช้องค์ครับ ใช้องค์องค์เทพองค์ที่แบบเรามีองค์คนนี้มีองค์คนนั้นมีองค์เนี่ยใช้องค์ศักดิ์สิทธิ์สู้กับซอมบี้ เนี่ยเห็นไหมเรียกองค์มาสู้กับซอมบี้เลยตั้งแต่เกมนี้เกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมมองดูยังไม่เคยมีเกมอื่นนะ เกมอื่นที่จะสู้กับปีศาจเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช้อาวุธปืนเนี่ยก็ใช้เวทมนต์ไปเลยใช้พลังจิตไปเลยไม่มีเกมไหนคืออัญเชิญองค์เนี่ยเห็นไหมองค์เนี่ยมาซ้อนกับตัวเราแล้วก็โจมตี เห็นไหมครับมันเป็นเกมที่แบบมันไม่เหมือนเกมอื่นน่ะแบบเอาความเชื่อในเรื่องคนทรงเจ้ามาใช้อ่ะ เนี่ย เอาความเชื่อเรื่องคนทรงเจ้ามาใช้เอาองค์เทพมาสู้ นี่ข้อที่หนึ่งคนเล่นเกมนี้ข้อที่สอง อย่าคิดว่าองค์เนี่ย มีแค่คนเดียวนะ มีแค่ตัวเดียวนะแบบว่า เหมือนกับว่าพระเอกก็มีหนึ่งองค์นางเอกก็มีหนึ่งองค์ ไม่นะครับ หนึ่งคนเนี่ย เก็บองค์เทพได้สามองค์ นั่นคือสามารถสร้างองค์เทพเพิ่มได้ สร้างองค์เทพจากไหนจะบอกในข้อต่อไป ก็นั่นแหละ เราสามารถสร้างองค์เทพเพิ่มได้ ในตี้เนี่ยมันมีสล็อตอยู่ห้าตัวละครเนี่ย ก็เอาเถอะเราสามารถเดินทางกับองค์เทพทั้งหมดเนี่ยสิบห้าองค์ได้พร้อมๆกันเนี่ยเปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนท่าไม้ตาย เปลี่ยนการต่อสู้ไปตามองค์เทพที่เราเปลี่ยนไป นี่ข้อที่สอง ข้อที่สามที่ควรเล่นเกมนี้ก็คืออย่างที่พูดไว้ในคลิปที่แล้ว เกมนี้คือเป็นเกมแนวสันติภาพ เอาคำพูดของแทมมี่มาพูดทิ้งเลยได้ว่า ขอให้การฆ่าเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะ เพราะทุกคนก็มีหัวใจ จะคนจะภูตผีปีศาจ มีหัวใจหมด ลองคุยกันก่อน ถ้าคุยกันได้จบปัญหากันได้ มันดีกว่าการฆ่า มัน win-win ก็อย่างที่แทมมี่พูดเนี่ย ซึ่งก็เหมือนเดิมไม่มีไม่มีเกมอื่นนะที่จะแบบมีการเจรจากับซอมบี้แบบเนี้ย เนี่ยเราสามารถคุยกับซอมบี้ซอมบี้เป็นพวกได้ แล้วพอเราคุยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอย่างที่แทมมี่พูดทุกคนมีหัวใจ อย่างเราคุยกับสไลด์เห็นไหมครับสไลด์หรือสแลมเนี่ยสแลมเนี่ยพอเขาถูกใจเราพอเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราพอเขาตัดสินใจทำสัญญาทำ contract กับเราปุ๊บผูกจิตกับเราปุ๊บเนี่ยเขาพูดเลยว่าชาติหน้าขอเกิดเป็นมนุษย์นะ เนี่ยซอมบี้ผู้หญิงเห็นไหมเนี่ย ฉันจะจะสวยครั้งหนึ่ง อ่ะเห็นไหมผีเนี่ยผีเนี่ยถ้าเราคุยกับเขาแค่เจรจาสงบศึกแต่ไม่ทำสัญญาคือแค่ขอของเขาเนี่ยพอเขาจะไปเขาบอกว่าฉันจะต้องกลับไปเดินทางไร้จุดหมายอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเซ็นสัญญาเขาเนี่ยเขาดีใจไหมเห็นไหมผีเขาดีใจมากเขาบอกเลยว่าฉันมีที่ไปแล้ว I have a place to go เนี่ยเกมนี้คือแบบว่ามันมันเสริมสร้างคุณธรรม เสริมสร้างการลอมชอม เสริมสร้างสันติภาพมันเป็นเกมที่แบบว่า เข้าคอนเซปต์ตอนนี้คือ love peace and stop war ก็เลยคิดว่าอยากจะให้ท่านพ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูเนี่ยให้เด็กๆของท่านเล่นแล้วท่านควรจะจะเล่นเองได้หรือไม่ก็แบบว่าดูเด็กๆเล่นหน่อยนะครับเกมดีๆมันหายากครับ เหตุผลข้อต่อไปที่คุณจะเล่นเกมนี้ ก็จากข้อสามนั่นแหละ เราคุย เราคุยกับมอนกับศัตรู เราคุยได้หมดนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นมอนนะ มิจฉาชีพก็คุยได้ เกมนี้มีมีมิจฉาชีพด้วยนะ มิจฉาชีพยังไงเหรอ ก็คือคนชั่วที่ฉวยโอกาสจากสถานการณ์วิกฤตไงครับ ตัวอย่างก็อย่างที่เราเคยเจอล่าสุดก็คือน้ำท่วมเชียงรายเห็นไหมก็มีมิจฉาชีพเนี่ยฉวยโอกาสไปขโมยข้าวของชาวบ้านตอนที่เขาไม่อยู่กัน คนบางคนเลยไม่กล้าออกจากบ้านเนี่ยไม่กล้าจากบ้านจนกู้ภัยจะไปขอให้ออกมาเนี่ยก็เพราะมีมิจฉาชีพฉวยโอกาสแบบนี้ เกมนี้สังเกตจะมีมิจฉาชีพฉวยโอกาสเหมือนกันเป็นมนุษย์นั่นแหละ มนุษย์ออกมาปล้นคนเนี่ยถือมีดถือปืนมาปล้นคนเนี่ย เราก็คุยกับเขาได้เหมือนกันนะ ถ้าเขาเห็นดีด้วยกันเราจะกลับตัวกลับใจเขาก็เซ็นสัญญากับเราเหมือนกัน มันเป็นเกมที่แบบ ยังไม่เคยเห็นเกมไหนทำแบบนี้ผมเลยเสียดายมากเลยว่า เกมนี้ล้มละลาย เสียดายที่แบบว่าอย่างที่บอกคลิปที่แล้วไงว่าทำไมเกมดีๆไม่สนับสนุนกันเนี่ยปล่อยให้เขาล้มละลายได้ยังไงเราก็เลยมีเกม Persona ที่เป็นของแท้เนี่ยให้เล่นแค่สามภาคเองเพราะ Persona ภาคสี่ที่ออกมาหลังปี สองพันสิบเนี่ยมันไม่ใช่ของบริษัทเดิมแล้วครับบริษัทเดิมเขาล้มละลายไปละเจ้าใหม่มาซื้อไปแล้วอย่างที่บอกพอเจ้าใหม่มาซื้อไปมันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมละมันเหมือนเหมือนเดิมแค่ชื่อ ข้อต่อไปก็ จากที่เราเอาพรรคพวกมามาได้เนี่ยเราเข้ามาผสมได้ ผสมเป็นองค์เทพองค์ใหม่ของเราไง เราก็สามารถสะสมองค์เทพได้แล้วก็มันมีสมุดแบบโปเกมอนนะคือศัตรูเรามีสมุดอัลบั้มศัตรูอ่ะมีหน้าตามีเลเวลมีค่า status มี เอช พี มี skill เหมือนของโปเกมอนเดะเลยครับก็สนุกดีลองเล่นดู แล้วก็ข้อต่อไปข้อหกที่ควรจะเล่นเกมนี้ ก็คือว่า เกมนี้ถ้าเกิดตอนแรกๆเนี่ยลองไปที่ร้านค้าเนี่ย ไม่มีอาวุธขายนะครับแม่ค้าบอกเลยนี่มินิมาร์ทนะคะไม่มีอาวุธขายค่ะบางทีคนก็จะบ่นทำไมไม่มีอาวุธขายฮะอะไรเงี้ย มันไม่มีไงผมถึงบอกไงว่าบอกบอกบอกตั้งแต่คลิปแรกว่าโดย common sense ในเกมมีซอมบี้ทั่วๆไปเนี่ยเฮ้ย เด็กมอต้นอาวุธมาจากไหน มีขายในเซเว่นเลยมันไม่มีเนี่ยเกมนี้บอกเลยไม่มีอาวุธขายถ้าเราจะเอาอาวุธเนี่ยคือในร้านค้ามีแค่สมุนไพรกับของเติมพลังขายไม่มีอาวุธถ้าจะอาวุธนี่คือต้องคุยกับเพื่อน monster เรา แล้วขอของเขาเขาอาจจะให้อาวุธมาหรือไม่ก็เขาอาจจะให้ของสำหรับสำหรับผสมเขาเนี่ยผสมแล้วได้ status มากขึ้นหรือได้อะไรเพิ่มขึ้นน่ะมา แล้วก็พอถึงช่วงกลางเกมจะมีตลาดมืดพอมีตลาดมืดเนี่ยจะซื้ออาวุธได้แล้ว ไอ้ผลข้อเจ็ด จากข้อหกนี่คือว่าเรารู้แล้วว่ามอนที่คุยกับเราเนี่ยเขาจะให้ของผสมมา item ช่วยผสมมา ดังนั้นเนี่ยมันเกิดการ irregular ขึ้นได้ ด้วยกฎของเมนเดลเลยครับ mutation ได้นะครับเกมนี้ผสมแล้ว mutation ได้โอกาสเนี่ยมีน้อยอาจจะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะผสมได้องค์เทพ แตกต่างจากที่คู่มือบอกเอาไว้คือโอเคเราจะผสมใครกับใครเนี่ยเขาจะมี result มาให้ว่าได้ตัวนี้นะแต่ถ้าเกิด mutation ขึ้นเนี่ย อาจจะกลายเป็นตัวอื่นหรืออาจจะได้ตัวเดิมแต่ได้ skill เพิ่มเติม skill มาจากไหนก็ skill ของหนึ่งในมอนที่เราผสมนี่แหละ ก็คือว่าเหมือนกับว่าถ่ายทอดทางยีนน่ะก็สนุกดี ข้อต่อไปก็คือว่าระบบ mutation เนี่ย บางทีเราผสมเนี่ย เราจะได้องค์เทพที่ไม่มีให้ผสมนะครับ เป็นตัวละครลับที่แบบว่าผสมปกติไม่ได้ต้องรอให้ mutation นั้นจะออกมา จากที่ผมเช็คที่มีเกมเมอร์คนหนึ่งเคยทำ list องค์เทพทั้งหมดเอาไว้เนี่ย รู้สึกจะมีแค่สามองค์นะครับเป็นตัวลับที่ต้องผสมแล้วดวงออก irregular แบบสุดๆเนี่ยถึงจะได้หนึ่งในสามเทพนี่มาเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่อยมา stream อีกทีว่ามีใครบ้างทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมอาจจะ insert เอา ลิงก์ GameFAQs ของเกมเมอร์ท่านนั้นเอาไว้เพราะว่าคนเขาทำไว้ดีมากเขารวบรวมองค์เทพทั้งหมดในเกมเอาไว้แล้วก็บอกได้ว่าใครเก่งใครไม่เก่งยังไง เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ เหตุผลข้อต่อไปว่าทำไมจะต้องเล่นเกมนี้ คือเรารู้แล้วเราต้องสะสมองค์เทพซึ่งแต่ละคนเนี่ยตัวละครทั้งหมดเนี่ยห้าคนเนี่ย แบกเทพได้คนละสามเนี่ย สามห้าสิบห้าเนี่ยกับในแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เราใช้ผสมเทพที่เรียกว่า Velvet Room หรือห้องกำมะหยี่เนี่ยมีที่เก็บเทพนะแต่เก็บได้แค่ประมาณหลักสิบกว่าๆถึงต่างว่าเราแบกองค์เทพได้ประมาณยี่สิบกว่าองค์เนี่ย แต่เราดูใน list เนี่ยเทพที่ผสมได้มีมากกว่ายี่สิบครับ มีเกือบจะร้อยอ่ะ มันก็เลยแบบว่าผู้เล่นสามารถเลือกเส้นทางที่แตกต่างกันได้ไงผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะผจญภัยกับเทพองค์ไหนจะไปกับเทพองค์ไหนมันก็แตกต่างกันอ่ะมันก็มีความหลากหลายดีอ่ะไม่เหมือนเกมยิงซอมบี้ที่แบบว่าทุกคนเนี่ยเจอ quest เดียวกันเจอเหตุการณ์เดียวกันโอ้ยผมว่ามันเฟือนะอ่ะข้อต่อไป เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีห้าสล็อต แต่ตัวละครที่เดินทางที่ตัวละครที่แบบว่าเกมบังคับให้เดินทางไปกับพระเอกเนี่ยมีแค่สามนะรวมพระเอกเป็นสี่ก็คือมีพระเอกมีนางเอกแล้วก็มีพี่มาร์คพี่มาร์คตัวเบิ้มเนี่ยพี่มาร์คถือขวานเนี่ยที่เป็นตัว tanker ประจำทีมเพราะว่าเลือดสูงสุดแล้วก็พลังป้องกันสูงแล้วก็โจมตีแล้วแล้วก็แบกอาวุธหนักตั้งแต่เริ่มเกมคือมีขวานมาแต่ต้นเลยเนี่ย ถามว่าทำไมพี่มาร์คต้องไปกับเรา เขาเป็นพระรองครับ ถ้าเล่นดูเนื้อเรื่องดีๆเนี่ยจะรู้เลยว่าพี่มาร์คเนี่ยแอบรักนางเอก ทำทุกอย่างเพื่อนางเอกตลอดเพราะว่าสังเกตนะเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะพี่มาร์คจะห่วงนางเอกอยู่คนเดียวเลยพูดถึงนางเอกตลอดน่ะ พระเอกชวนคุยก็ส่วนใหญ่จะพูดถึงนางเอกนางเอกเป็นยังไงบ้างนางเอกเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงนางเอกเหลือเกินเนี่ยคือแกหลงรักนางเอก หลงรักข้างเดียว ตอนที่ ไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมนางเอกกันเนี่ยนางเอกก็แบบขอบคุณพี่มาร์คเลยแบบว่า ขอบคุณที่รักษาสัญญาเพราะว่ามาร์คเคยสัญญาว่าจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยม ก็เลยในเมื่อเป็นพระรองก็ต้องอยู่ในตี้อยู่แล้วก็เลยในตี้จะมีพระเอกนางเอกแล้วก็พระรองแล้วก็พี่แว่น พี่แว่นนี่ วี เจ สองคนที่กำลังติดตามเนี่ยชอบมาก หนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในคนที่ติดตามเนี่ย วี เจ วานเนี่ยคือแบบว่าบอกเลยว่าในมัธยมซอมบี้นอกจากจะชอบพระเอกเนี่ยชอบเด็กแว่นที่พยายามจะเอาตัวรอดสุดท้ายก็เป็นซอมบี้ไปเนี่ยเสียดายมากมาเจอพี่แว่นคนนี้ก็รู้สึกว่ามันกับเด็กแว่นคนนี้มาเกิดใหม่ก็เลยเชียร์พี่แว่นพี่แว่นเราจะเรียกประธานนักเรียนนะครับเพราะว่าเขาเรียนเก่งมากแล้วเขาก็ เป็นคนเดียวที่รู้ทันประธานบริษัทเซเบก บริษัทเซเบกคืออะไรบริษัทที่ผลิตไวรัสซอมบี้ในเกมนี้แหละเป็นคนทำให้เกิดซอมบี้ขึ้นในเกมนี้บริษัทเซเบก พี่แว่นเนี่ยจะทันบริษัทเซเบกก็เลยต้องเป็นคนคอยติดตามไปเพื่อแบบว่าแกกะจะเอาเมืองคืนน่ะจะจะคลี่คลายสถานการณ์ก็เลยต้องอยู่ในอยู่ในทีมเราด้วย แต่ทีเนี้ย เรามีห้าสล็อตตัวละครเราใส่เนี่ยตัวละครบังคับเนี่ยมันมีแค่สี่หมายความว่าไงหมายความว่า มันต้องมีเซิร์ฟเวอร์คนที่ห้า แต่ว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์คนที่ห้าเนี่ยปัญหาตอนนี้ที่มันน่าเล่นเกมนี่คืออะไร แก๊งพระเอกที่เราสามารถเอาใส่สล็อตที่ห้าได้มันมีมากกว่าหนึ่งคน ยกตัวอย่างให้เลยเริ่มต้นจากเอเลนเนี่ยเอเลนสาวสาวสาวแก่นที่แบบว่าเรียนเก่งเท่ากับพี่แว่นเนี่ยแล้วก็ความรู้เยอะเท่ากับพี่แว่นเนี่ยแล้วก็ไม่กลัวเลยขนาดแบบว่าผีออกมาฟ้าผ่าไม่กลัวสักอย่างเนี่ยจนพี่มายังบอกว่าเฮ้ยเธอหัดกลัวซะบ้างสิ คนคนนี้เอาเข้าพวกได้ครับ แล้วก็คนที่สองก็คือเนี่ยสาวผมทองเนี่ยอาราน่าเนี่ยนางเป็นดาวโรงเรียนนะ ถ้าลองสำรวจโรงเรียนตอนก่อนซอมบี้บุกจะเห็นเลยว่า มีหนุ่มมาสารภาพรักกันนะแล้วนางปาบูทใส่นางฮอตมากแล้วนางก็มั่นใจตัวเองสูงมาก แล้วก็เหตุผลที่ วี เจ ทั้งสองชอบนางเพราะว่านางใช้แส้เป็นอาวุธครับ วี เจ ทั้งสองจะเห็นนางใช้แส้เคี่ยนซอมบี้ก็เดี๋ยวจะจัดให้ครับ จะเอานางเนี่ยจะ stream นางก่อน แล้วเดี๋ยวเขา stream ตัวอื่นต่อไป ตัวที่สามก็ไอ้หนุ่ม wannabe ผมแดงที่ออกมาในตอนต้นๆของเกม ถ้าเอามานี้เข้าตี้แล้วก็จะเห็นว่าไอ้ wannabe ขี้ขลาดก็มีทีเด็ดนะ ถ้านึกถึงที่คล้ายกันก็นึกถึงใน Biohazard Outbreak นะจะมีจะมีพี่ผิวสีคนหนึ่งที่แบบว่าไม่มีอาวุธแต่เกรียนสุดๆนะแกล้งตายแกล้งตายหลอกซอมบี้ได้อะไอ้หมอนี่ก็คล้ายๆกันแต่ว่าต่างคือมันมีอาวุธส่วนตัวนะ แต่ว่าของมันคืออะไรยังไม่ยังไม่ spoil เดี๋ยวมีโอกาส stream จะให้ดู แล้วก็คนต่อไปที่เราจะเอามาเป็นพวกได้เนี่ย ก็คือตัวละครลับ ตัวละครลับจะมีสองตัวนะครับก็คือเจยูกิที่เป็นสาวญี่ปุ่นที่เป็นเป็นเป็นเจ้าแม่เป็นพี่สาวเจ๊ใหญ่ของทุกคนเนี่ยคอยสอนคอยแนะนำคอยเตือนสติทุกคนเนี่ยเจ๊ใหญ่เนี่ยเป็นตัวละครลับ แต่ในภาคนี้ไม่สามารถ stream ได้นะครับ เพราะว่าในภาคอเมริกาเนี่ยเขาเอาเขาเอาเนื้อเรื่องของเจ๊ออกอาจจะเพราะว่ามันความจุไม่พอไงพอแปลภาษาแล้วเติมอะไรเพิ่มเติมไปเนี่ยความจุไม่พอก็ต้องเอา quest ของของเจ๊ออก แต่ถ้าเกิดเล่นภาคญี่ปุ่นหรือเล่นภาค พี เอส พี เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะผจญภัยกับเจ๊หรือผจญภัยกับนางเอก เพราะถ้าเกิดเราเลือกเราเลือกไปกับเจ๊เนี่ย เราจะไม่มีนางเอกอยู่ในทีมนะเหมือนเขาไม่ถูกกันไงไม่รู้ <laughs> คือถ้าเกิดเลือกนางเอกเจ๊จะไม่เข้าทีม แต่ถ้าเลือกเจ๊ไหนก็ไม่เข้าทีมเหมือนกัน อ่ะเรื่องเจ๊พักไว้ก่อนตัวละครสุดท้ายก็คือพ่อหนุ่มหน้าบากหรือคริส คริสนี่จะเป็นน้องชายของประธานบริษัทเซเบก แต่ความเห็นไม่ตรงกับพี่ชายครับ ก็เลยไปสู้กับพี่ตัวเองเพื่อหยุดภาวะซอมบี้ระบาด ก็เนี่ยคือตัวละครที่เราสามารถเอาเข้าตี้ได้ ก็ทวนให้อีกทีนะครับ มีเอเลน อาลาน่า แล้วก็เจ้า wannabe ชื่อบราดแล้วก็เจยูกิกับคริส ห้าตัวละครเนี่ยเราสามารถเอาเข้าตี้ได้อีกแค่หนึ่งเท่านั้น ไม่เป็นความท้าทายว่าเออผู้เล่นจะเลือกใคร เลือกใครเป็นคนสุดท้ายในตี้ และเพราะอะไร สุดท้ายก็ เหตุผลสุดท้ายที่ควรจะเล่นเกมนี้คือ ไอ้ด้วยความหลากหลายของ monster เนี่ยของขององค์เทพที่ผสมได้เนี่ย มันทำให้เราต้องกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความหลากหลายของตัวละครที่ห้ากับตัวละครหลายขององค์เทพเนี่ยผมมั่นใจเลยคนเล่นเนี่ยต้องอยากกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อแบบว่าเอ๊ะถ้าเราเอาคนนี้เข้าตี้ที่ห้าแทนเนี่ยเราใช้องค์เทพอันนี้แทนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วก็มาถึงเหตุผล แถมท้ายที่ควรจะเล่นเกมนี้นะครับ เหตุผลข้อที่ สิบเอ็ด ก็คือว่า องค์เทพที่เราสร้างขึ้นมาจากการนำมอนมาผสมกันเนี่ย สามารถช่วยเจรจา นำมอนที่เป็นตระกูลเดียวกับองค์เทพนั้นมาเป็นพวกได้ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ย ผมจะให้แจ็คโอเลนเทนหรือแจ็คฮาโลวีนเนี่ย คุยกับแจ็คฟรอส เพื่อทำสัญญาเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งนอกจากจะเจรจากับแจ็คฟรอสได้เนี่ย แจ็คโอเนี่ยสามารถนำเอาแจ็คฮาโลวีนหรือแจ็คโอด้วยกันเนี่ยมาเป็นพวกได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่บอกตั้งแต่เทปที่แล้วว่าเกมนี้เป็นเกมที่เสริมสร้างสันติ ไม่สนับสนุนความรุนแรงและเสริมสร้างสันติ เป็นเกมที่สอนให้เด็กหัดใช้เหตุผลคุยกันก่อนเนี่ย ผมก็เลยแบบอยากจะบอกทุกคนว่า เล่นเกมนี้เถอะครับ ก็จะเอาตัวอย่าง ตัวอย่างการผสมเทพให้ดูเป็นการแถมท้ายก่อนจากกันในวันนี้อ่ะซอมบี้สาวเนี่ยนางบอกว่านางอยากกลับมาสวยครั้งนึงใช่ไหมผมจะจัดให้ ผมไม่อาจ confirm ได้หรอกนะว่าจะผสมให้นางเป็นนางฟ้าได้หรือเปล่า แต่ลองดูว่าจะได้เป็นอะไร อ๋อเราสามารถผสมให้นางเนี่ยกลายเป็น leviathan ได้ leviathan นี่เป็นเป็นเจ้าสมุทรโบราณนะครับเป็นเทพโบราณเป็นเทพมังกร คือโอเคอาจจะไม่ได้สวยอย่างที่นางคิดแต่ว่านางได้เป็นเทพมาจากซอมบี้เป็นเทพนี่ผมก็ว่าผมก็ว่าดีแล้วนะ แล้ว leviathan นี่คือมีทีเด็ดนะครับ leviathan นี่มีท่าตระกูล nuke หรือนิวเคลียร์อยู่ซึ่งท่าเนี้ยอัดเข้าทุกธาตุครับ ก็ ก็เลยตัดสินใจสนองซอมบี้สาวให้ได้เกิดใหม่แล้วก็สนองอีกตัวหนึ่งที่ผสมกับนางที่บอกว่าขอให้ได้เป็นองค์เทพที่แบบว่า มี action เยอะๆนะมี activity เยอะนะชอบชอบเสียงปึงปังปึงปังไม่ชอบอะไรเงียบๆก็ leviathan เนี่ยแหละ หนึ่งในหนึ่งในผู้ใหญ่ทั้งสี่เลยเจ้าสมุทร leviathan ก็ โอเควันนี้สมควรแก่เวลาก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมา stream เพิ่มเติมให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนที่สนับสนุนดาราร้องไห้มาทั้งคุณวีณาอุปทยา ไอ ที Solution แล้วก็พี่เป็นอมรรัตน์สุรัตนวานิชนะครับหวังว่าทุกท่านจะเอ็นดูช่องน้อยๆนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ